เจ้าที่เจ้าทางเนอ ของเนอ จริงกับประเทศพม่า ก็คงไม่มีผลกับทาง จังหวัดน่าน นะครับคิดว่าอาจจะเข้าสู่ภาวะภัยแล้งแต่ในช่วงที่ระหว่างอยู่ในพรรษานี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดพายุแล้วหรือว่า ซึ่งมีหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่บริเวณที่มุสลิมส่วนหนึ่งมีทิศทางที่ก่อตัวเช่นเดียวกับพายุเซบินะครับแล้วก็จะมีร่องความกดร่องมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พาดผ่านอยู่นะครับทางเทศบาลเมืองน่านเองได้รับความกรุณาจากกรมทรัพยากรน้ำนะครับสนับสนุนเครื่องสูบน้ำมาอีกจำนวนสองเครื่องขนาดสิบสองนิ้วเท่ากับเครื่องที่เรามีอยู่ นะครับทั้งสองเครื่องนี้เราก็เอามาไว้ที่ ตรงคลองต้นโพตรงต้นโพตรงบริเวณโรงเรียนสตรีศรีนาถ นะครับแล้วก็เราจะย้ายเครื่องสูบของเราไปสำรอง นะครับไปสำรองที่คลองเจ้าฟ้า นะครับก็คาดว่าจะสามารถป้องกันน้ำที่อยู่ในตัวเมืองกับทางตะวันตกของเมืองที่จะเข้ามาสู่ตัวเมืองได้ในระดับที่น่าถ้าในช่วงภาวะวิกฤตที่เราปิดประตูน้ำนะครับและตอนนี้เอง ทางกรมโยธาธิการและผังเมืองก็ได้พยายามเร่ง นะครับที่จะซ่อมแซมในส่วนที่รั่ว ของบ้านพญาภูมินะครับประตูน้ำที่ ถนนรังสีเกษมนะครับที่บ้านดอนแก้ว ที่รั่วเราก็ได้อุดแล้วนะครับได้อุดได้ซ่อมแซมแล้วนะครับก็คิดว่าถ้ามีพายุมาที่ไม่สูงจนเกินไปนะครับในระดับป้องกันคันได้เนี่ยเราจะสามารถที่จะ เอาอยู่นะครับคิดว่าจะเอาอยู่ เฮ้ยน้ำพอ เอาเอาที่องศาเงี้ย ไม่ได้
ไปไปแล้วพี่ ตอนนี้ก็ได้พี่ มันจากรถมันมีถังล้ม
เตรียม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  ไปเลย ไปไหน
ออกไปไป
เหล็กเสียบปัญหา
เสียบเสียบผ่าน
แหลมรอ ครับ
นี่เดินไปสูง
หน่อยได้ไหมหน่อยได้
อ๋อ